ครับ รับหน้าที่บทเป็นสาวสวยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายวิพลสมบัติเลขที่สามสิบหกมหนึ่งศูนย์เก้ารับบทเป็น พุทธเสนนะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูสุนวัฒน์เลขที่สิบสองมหนึ่งศูนย์เก้า มีหน้าที่เป็นผู้พากย์เสียงนะครับ เป็นได้ทุกคนสุดหล่อเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายขวัญนายพัฒน์ลงอยู่ห้องมหนึ่งศูนย์เก้าเลขที่แปดครับ ผมเป็นตากล้องนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายอุทัยการสุวรรณบัณฑิต อยู่ชั้นม หนึ่งถึงเก้า ชื่อเล่นชื่อลุง รับบทเป็น
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง นิทานพื้นบ้านภูท้าวภูนางนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง ได้มีนางยักษ์ชื่อว่ากินนา เธอชอบเดินไปเดินมาอยู่ในป่าแห่งนั้น วันแล้ววันเล่าเธอก็ยังเดินอยู่ เธอจะเดินทำไมก็ไม่รู้ วันหนึ่ง มีชายหนุ่มหล่อชื่อว่าพุทธเสนเดินเข้ามาในป่า นางกินนาเห็นเข้า จึงได้แปลงกายเป็นหญิงสวย หรือแปลงร่าง ย่อ กลายเป็นสาวสวยขึ้นทันที พอพุทธเสนเห็นเขาก็เลยรีบเดินไปหานางกินนา สาวสวย โอ้โห น้องชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่อกินนา พี่มาทำอะไรอ่ะ โอ้โห พี่มาล่าสัตว์อ่ะโอ้โห พี่สนใจจะไปคุยที่บ้านหนูไหมคะโอ้โหได้อยู่แล้วโอ้โห จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินไปที่บ้านของนางกินนา ทั้งคู่ก็ได้เข้ามาในบ้าน นางกินนาเลยถามไปว่า พี่คะพี่ชื่ออะไรคะ พุทธเสนแล้วตอบว่าโอ้โหพี่ชื่อพุทธเสนโอ้โหโอ้โห แล้วนางกินนาก็เล่าเกี่ยวกับบ้านและหลายๆอย่างเกี่ยวกับเธอเอง จากนั้นนางจึงได้บอกพุทธเสนว่า พี่คะฉันไปหาอาหารก่อนนะคะ แล้วนางกินนาก็เดินออกจากบ้านไป พอพุทธเสนเห็นนางเห็นว่านางกินนาไม่อยู่ที่บ้านแล้วพุทธเสนจึงตรวจดูตระเวนรอบบ้าน พอพุทธเสนเดินเข้าไปหลังบ้าน ก็ได้เจอโครงกระดูกอัดอยู่ในบ่อน้ำ พุทธเสนเห็นท่าไม่ดีแล้ว จึงวิ่งออกจากบ้านไปทันทีพร้อมกับหยิบมะนาวสองลูก ออกไป พอนาง เดินเข้ามาในบ้าน นางไม่เห็นอะไรไม่เห็นพุทธเสนและมะนาวสองลูกที่เคยวางเอาไว้ นางจึงได้แปลงร่างเพื่อให้กลับเป็นร่างเดิม ขอแปลงร่าง โย่
เสร็จแล้วมึงตัดคลิปได้ไหมจะได้เอาตัวออก
โย่ แล้วนางก็ได้วิ่งออกไปจากบ้านทันที เออ วิ่งไปแล้วครับเออนางกินนาได้วิ่งไปด้วยความเร็วเทียบเท่ายูเซนโบลต์นะครับเอออืม ผู้เซนนะว่านางกินนาจะทำตามทันแล้วก็เลยโยนมะนาวลูกแรกออกไป มะนาวลูกนั้นได้กลายเป็นไฟ มาครอบตัวกินนา กินนาเลยใช้มนต์เสกให้ไฟหายไปหมดเลย แล้วนางก็กล่าววิ่งไล่กันต่อ ผู้เสกก็เลยโยนอันที่สองออกไป ย่อ ปรากฏลูกที่สองนั้นได้กลายเป็นทะเลใหญ่ อู้ นางกินนาก็เลยว่ายด้วยพลังของไมเคิลแฟลป์นะครับอืมโอ้
ไมคิวแฟบ
สุดท้าย
ให้จระ
ก็ว่ายหมดมหาสมุทร เรามาสู่พื้นดินได้สำเร็จ นางกินนาและได้เหนื่อยและล้มนอนลงไป เอือจากนั้นก็ตายลง ด้วยความเหนื่อยยาก ผู้เสนที่วิ่งกลับมาหันกลับมา เห็นว่านางกินนากำลังชักอยู่เฮ้ยตายนี่หว่ากำลังตายอยู่นะครับอืมก็เลยวิ่งกลับมาบอกว่าเฮ้ยตายด้วยแล้วก็ลงไปนอนตายด้วยแอะ
ทุเรศ
หลายพันปีผ่านไปทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นภูเขาหินที่ชื่อว่าภูเท้าและภูนาง จบแล้วครับ